สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามาชมครับผม อยู่กับคอกจ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็อากาศก็ สดชื่นดีครับวันนี้ฝนตกครับผม เพิ่งไปเกี่ยวหญ้ากลับมาแล้วก็ เนี่ย ให้ชมบรรยากาศที่คอกครับ อยู่กับดาราครับเหมือนเดิมครับผม พี่โตสวัสดีครับพี่ครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อีก 6 วันครับพี่จะครบ8 เดือนเต็มครับ วันนี้จะมีน้องเข้ามาชมครับน่าจะค่ำๆหน่อยครับ บอกว่าอยากเห็นตัวจริงครับ ครับผมตอนนี้ก็ท้องมาริโอได้7 เดือนกับอีก22 วันครับผม ครบเดือนวันที่28ครับ ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ และมีตัวเดียวเนี่ยนะ อันนี้เนื้อหนังก็กำลังมาฮะกินทั้งวันเลยฮะเนี่ยครับผม นี่ฮะนมก็ เริ่มลงตั้งเต้าแล้วฮะครับผม คอก็จะเละๆหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนะฮะครับผมเละมากเลยครับผม โควิดมาอีกแล้วครับไม่ได้ไปไหนเลยครับอยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่งัวครับผม มาดูมาใช่ไหม หน้าหูก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาให้ดูหญ้ากันนะเพิ่งไปเกี่ยวมานะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ยาขนนะฮะก็หาได้ตามนี่นะฮะแถวบ้านครับ พี่โจสวัสดีครับพี่ ลุ้นอยู่ครับพี่ครับ สวัสดีครับพี่ดอนครับผมโอ้รอลุ้นไปพร้อมกันเลยพี่ครับ จะเข้า8 เดือนแล้วพี่ ครับ อ๋อ <laughs> หาเป็นเพื่อนอีกตัว วันนี้จะเข้ามาจะมีคนเข้ามาดูครับพี่ไม่รู้ว่าจะยังไงฮะครับผม พี่ทีสวัสดีครับพี่เป็นไงฮะสบายดีนะครับผม ไม่แน่จะได้อยู่หรือได้ไปก็ไม่รู้ครับตอนนี้ครับแต่ว่า ก็รอลุ้นครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงฮะแต่ว่าก็ได้น่าจะได้ลุ้นกันอยู่ฮะครับผม นี่ครับผม เนื้อตัวก็มาดีฮะตอนนี้กินเยอะกินทั้งวันเลยครับ กินทิ้งกินขว้างกันเลยทีเดียวโหกระจายกระจายนะพี่ครับ ทิ้งหมดเลย คุณหมอยาวสวัสดีครับโอ้โหช่วงนี้ เป็นไงพี่สบายดี มีตัวเดียวครับพี่ ครับ ตัวเดียวก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราจะได้ดูแลแบบ ใกล้ชิดครับแล้วก็ มีเวลาให้แบบ เต็มที่ไปเลยครับ เคยเลี้ยงอยู่หลายตัวเหมือนกันครับบางทีไม่ไหวครับบางทีคนเดียว ครับ โหกินหญ้าเก่งมากพี่กิน กินทั้งวันเลยพี่ทีครับผมใส่รางไว้เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ รางไว้บางทีแบบ เช้ามาก็หายไปหมดเลยครับ คุณหมอครับผมขอบคุณมากครับผมพอได้เลี้ยงครับได้ลุ้นไปครับผมเห็นเขาเลี้ยงกันได้ลุ้นกัน ครับไม่รู้สวยๆเยอะเลยตัวนี้ฮะก็ เนี่ยฮะ ครับผมกินจนท้องจะระเบิดอยู่แล้วครับ แต่พี่โจแนะนำมาครับผมว่าพอจะเข้า8 เดือนแล้วก็คือ ก็งดอาหารครับผมก็งดไปแล้วครับผมให้ญาติแบบเต็มที่ไปเลยเขาก็กินได้เยอะจริงๆฮะครับก็กินทั้งวันเลยครับผม สวัสดีครับพี่ชินครับผมเลี้ยงครับพี่ยังไงแบบคนเคยเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงฮะนะอินดูอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับพี่ครับผม ครับ ถ้าชอบถ้ารักก็จะช้าจะเร็วก็คงได้เลี้ยงผมอยู่ไปนานนะครับผมอยู่ไปหลายปีมากเลยครับ ตอนนั้นมีวัวอยู่4 ตัวแล้วก็ขายซื้อแพงครับซื้อแพงแล้วก็ สุดท้ายก็ขายถูกเหมือนเดิมครับ ตอนนั้นเล่นสายขาว ใช่ครับพี่โจครับเริ่มลงแล้วครับพี่ ก็อีก6 วันนะพี่ตามไปผสมเลยครับพี่ อีก6 วันก็ครบ8 เดือนครับพี่น่าจะได้ลุ้นๆพร้อมๆกับของพี่นั่นแหละครับ ขอบคุณมากครับพี่ที่ให้คำแนะนำหลายๆอย่างครับผม มีอะไรก็ปรึกษาพี่โจตลอดเลยครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ ช่วงนี้ฝนตกครับหญ้ามีพี่หญ้ามีเยอะอยู่ครับก็ พอได้เกี่ยวให้ครับ แถวนี้ก็พากันงงครับโอ้โหซื้องัวอะไรเยอะแยะแพงขนาดนี้ครับผม อ๋อพี่ชินอยู่โรงพยาบาลค่ายใช่ไหมครับพี่โอ้ว่างๆมาเล่นด้วยกันพี่มาทานข้าวที่บ้านกันแหละครับแวะมาเล่นกันครับผม อ๋อครับพี่ใช่ครับเพราะนั้นก็เหมือนก็8 เดือนเต็มเลยพี่เนาะใกล้ๆแล้วไม่กี่วันครับ โอ้ครับเห็นประจำโอ้โหต้องทักทายกันนะครับบางทีผมก็ไม่ค่อยจะรู้จักใครแล้วฮะครับส่วนใหญ่ก็มีแต่คนทักผมบางทีผมก็จำไม่ได้ครับ เห็นไหมลูก นี่ก็น่าจะเริ่มอิ่มแล้วฮะกินตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ตอนไหนอะตั้งแต่เที่ยงมาเลยฮะเนี่ย กินไม่หยุดเลย ครับ พี่จรินครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับพี่เป็นไงสบายดีครับผม บางคนก็ถามมาแถวนี้ว่าทำไมซื้อแพงจังแบบโอ้โหซื้ออะไรขนาดนั้นครับ ทำไม่ได้พี่เนาะของสวยมันก็ต้องมีราคามันก็ต้องแพงมันธรรมดาพี่ครับ แต่พอบางทีก็ขายไปแล้วมันก็หาซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหมัน พี่จิราพรสวัสดีครับโอ้โหงัวที่ข้อพี่สวยเหมือนกันนะฮะสีขาวขาวสีขาวเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ากระแสจะมา อ๋อดีแม็กขายไปแล้วพี่ส่งไม่ไหว อันนี้มาขี่แบบธรรมดาแล้วฮะครับผม เพราะคนดำดำโอ้หนีตำรวจนะฮะนั่น พี่จิรพรเนี่ยอัพให้ชมบ่อยๆนะฮะงัวขาวเนี่ยฮะสวยมากเลยฮะมีตัวหนึ่งฮะไม่รู้คลอดหรือยังครับผมก็ติดตามอยู่ตลอดฮะตัวนั้นครับ สวยเป็นสายขาวที่โอ้โหสวยสวยมากสวยมากครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับพี่ขอบคุณมากเลยฮะครับผม บางที ผมก็โพสอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ว่าคือแบบ นะฮะบางทีถ้าโพสไปแล้วคนเข้ามาดูเยอะเนี่ย ยอดไลค์เยอะแสดงว่าโอ้โหแบบดีนะฮะ คือแสดงว่ามันก็มีคนติดตามเยอะเหมือนกันฮะ คนที่เลี้ยงวัวงามเนี่ยฮะครับผม บางคนเขาก็เลี้ยงบางทีเขาก็ไม่ได้โพสไม่ได้อะไรบางทีแบบ เอามาโพสลงเลยฮะบางทีนะฮะ บางทีมีคนสนใจก็อยากจะแบ่งไปเลี้ยงไปอะไรเนี่ยก็ นะบางทีมันได้ซื้อขายกันครับ ครับแต่ถ้าไม่ได้ซื้อขายก็เลี้ยงไปครับเพราะว่า มันชอบอยู่แล้ว มันชอบครับมันอยู่ในสายเลือดผมขนาดผมห่างไปตั้งหลายปีครับสุดท้ายก็กลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมนะฮะครับ อย่างคือโชคดีหน่อยแถวนี้มันมีหญ้ามีอะไรให้กิน ครับ ใช่ฮะชินพี่ชินครับผมใช่ฮะครับ ลดราคาเป็นล้านยังพากันซื้อเลยฮะครับผม แพงขนาดไหนก็ซื้อถ้าคนมันชอบเนาะ บางคนมีตังค์เยอะๆถ้าไม่ชอบ ก็ใช่ครับบางทีก็ไม่เขาก็ไม่ซื้อนะต้องชอบ ครับบางคนก็บอกหาว่าบ้าไปเลยก็เดี๋ยวก็มีครับ พี่สำเริงสวัสดีครับพี่โอ้โห ช่วงนี้โอ้ขายงัวได้ดีมากเลยนะฮะกับ พี่เมาส์เนี่ยฮะ มีเขมรถามผมมาเยอะอยู่แต่ว่า ผมก็ แปลภาษาไม่ออกครับพี่ครับ แปลภาษาไม่ออกเขาบางทีเขาก็ต้องให้พูดบางทีผมก็ไม่เข้าใจแบบ เขาจะให้หาแต่งัวตัวผู้แบบอะไรยกๆเขาผมไม่เข้าใจเหมือนกันเอายกๆแบบก้านตัวยาวๆผมก็ งงเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ยังงงอีกอย่างคือผมจะส่งยังไงพูดถึงถ้าเกิดผมชอบไอ้ถ้าเกิดเขาชอบเนี่ยฮะ ผมหาให้ได้อย่างเงี้ย ไม่รู้จะส่งให้เขายังไง ต้องปรึกษาพี่สำเริงฮะครับ อีกอย่างผมก็ไม่ได้เนาะผมก็ไม่ถนัดงูตัวผู้เลยแต่คนถามเยอะมากนะครับพวกเขมรอะไรพวกนี้ฮะเยอะมาก สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาครับผมฝากติดตามด้วยนะครับครับใกล้จะคลอดแล้วฮะ นะครับ ก็เป็นงัวที่ดีตัวหนึ่งครับมัน ก็ ถามว่างามไหมก็ไม่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าคือมันเป็นงัวที่ สีก็ใช้ได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ก็ประมาณนี้ฮะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ตะลาลูกตะลา จะประมาณนี้ครับ หูหัวก็พอได้ฮะแต่ถ้าจะเอาดีกว่านี้มันก็หาไม่ได้หายากบางคนเขาก็ไม่ขายนะฮะครับ บางที มีเงินบางทีก็ซื้อไม่ได้ครับ ซื้อมา อันนี้เอา น่าจะเริ่มอิ่มแล้ว ครับผม เดี๋ยวผมไปเอากล้วยมาให้ครับตอนเย็นเนี่ยต้องมีกล้วยให้ครับ นี่ฮะกล้วยต้นก็มีกล้วยเป็นสับก็มีฮะ เดี๋ยววันนี้จะมีน้องเข้ามาดูฮะแต่ไม่รู้ว่าเขา จะชอบไหมครับ อ่ะนี่ครับผม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ฮะ แต่ให้กินวันละหวีเนี่ย ข้อก็บ้านๆพี่ก็ประมาณนี้ครับครับ ตอนที่เอามานี่ก็คือแบบ เร่งทำข้อครับ เอาลูกอ่ะ นะฮะก็จะกินแบบนี้ฮะวันละหวีครับ อาหารนี่ก็งดไปแล้วครับ งดให้ละครับ ก็จะให้หญ้าแทนแล้วก็จะมีกล้วยบ้างครับ สวัสดีครับอาจารย์นิกครับผม ครับผมสวัสดีมาก เป็นไงครับอาจารย์ ตกลงนี้คือ เนาะผสมหนึ่งบนไปใช่ไหมฮะแม่ลิลลี่เนี่ยฮะ ลุ้นนะติดตามอาจารย์ตลอดนะครับเวลาไลฟ์สดผมชอบดูฮะแล้วก็ชอบแบบ คำถามที่มันแบบเนาะบางทีเราก็สงสัยบางทีเข้าใจฮะคือเราจะ บีดยังไงจะทำยังไงฮะ ก็ดีฮะได้ความรู้ดีบางทีคนเขาก็มาเม้นมาอะไรเงี้ยฮะชอบ ครับผม เนี่ยฮะดาราครับผม ท้องจะเข้า8 เดือนแล้วฮะท้องกับมาริโอก็ไม่รู้ว่าจะยังไงครับผมเห็นรูปมาริโอออกมาเยอะครับ สวยๆเยอะเลยครับ นี่ฮะ ผมเนื้อตัวก็จะประมาณนี้ครับผม กินหญ้าเนี่ยครับหญ้าเนี่ยเช้ามาก็ นะฮะเขากินกลางคืนด้วยฮะครับผมก็ไม่ได้ให้ฟางเลยฟางก็ไม่มีละ ครับ ยังไม่ได้ไป หามาเลยเนี่ยครับ ฟางก็แพงฮะตัวนี้ก้อนจะ60 บาทละครับ ก็ให้แต่หญ้าสดครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะฮะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม มีอยู่ตัวเดียวนี่แหละฮะครับ ตอนนี้มีน้องอยู่ คนหนึ่งฮะเขากำลังเดินทางมาจากกรุงเทพฮะเขาว่าจะเข้ามาดูผมก็ ไม่อยากให้มากลางคืนเลยอ่ะมันเห็นไม่ชัด ครับ นะฮะลำตัวก็ประมาณนี้ ครับหัวหูก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าสวยไหมก็พอไปได้ก็พอได้เลี้ยงพอได้เกี่ยวหญ้านะครับผม นะฮะนมก็จะ ลงละเริ่มลงละ ครับผม ดาราฮะตัวนี้คือเป็นลูกของแดงกระสินฮะกับแม่แดงเศรษฐีนะครับ ยังไม่มีผลงานเลยฮะครับเพราะเขาเป็น งัวสาวท้องแรกครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ บางทีแบบนะบางที บางคนเขาอยากดูอย่างฮะ อยากให้มาเห็นตัวจริงบางทีเห็นแต่ในรูปบางทีเราถ่ายรูปแบบมุมมองมัน บางทีมันไม่ได้ฮะครับบางทีมันก็ถ่ายรูปบางทีงัวบางตัวนี่สวยมากฮะบางทีถ่ายรูปไม่ขึ้นก็มีอย่างของผมเนี่ยฮะครับ ถ่ายไม่ขึ้นเลยครับ บางทีเขาอยากเห็นนะเขาอยากเห็นรูปอยากเห็นอะไรแบบชัดๆอะไรเงี้ยบางทีกล้องก็ไม่ค่อยดีฮะกล้องก็ประมาณนี้ครับ แมงวันก็จะเยอะอยู่ฮะช่วงนี้ครับเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบมะม่วงฮะมะม่วง ครับเนี่ยฮะ เริ่มมีลูกฮะมีตัวมะม่วงอยู่ฮะแล้วก็จะมีแมงวันเยอะ ครับผม มันจะตอมแถวตาแถวอะไรฮะผมก็เช็ด ครับ แต่ว่าจะอาบน้ำบอกว่าเขาห้ามอาบน้ำฮะเขาไม่ให้อาบน้ำกันเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นไข้เป็นอะไรมันจะยากครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ หน้าตาก็จะแบบนี้ครับ อยากได้สวยๆเหมือนกันนะฮะสวยกว่านี้กับมันก็หายากหาบางคนเขาไม่ขายเลยฮะครับยิ่งเกิดท้องมาริโอแบบ เขาก็เอาไว้ลุ้นกันนะฮะครับ เอาไว้ลุ้นลูกกันครับบางคนเขาก็ ไม่ขายครับ ไปถามบางทีเขาไม่คุยกับผมอย่างชาวบ้านแถวนี้เขาเลี้ยงงัวแบบลูกกระทบอะไรเงี้ยฮะผมก็ไปถามเขาก็ไม่คุยกับผมเขาบอกว่างัวเลี้ยงเขาไม่ขาย ครับ แต่ก็เสียดายฮะบางทีบางคนเนี่ยเขาเอาแบบงัวหูไปใส่แบบ บาร์มันกันฮะ เขาบอก คือมันไม่ได้เนื้อถ้าเป็นบราซิลไม่ได้เนื้อผมก็ มันก็ทำได้นะฮะเนี่ยเนื้อหนังก็มาฮะเนี่ย ครับ ครับจากแรกๆก็ มันก็ผอมหน่อยนึงครับผมก็มาอัดครับ ให้หัวอาหารให้หญ้าให้แบบให้กินให้เต็มที่ฮะมันก็มาเนื้อหนังครับครับ เดี๋ยวเขาบอกมาริโอเนี่ยฮะ คือบางคนเขาก็ นะฮะ มันให้ลูกผอมมันให้แบบ ลำตัวไม่ดีอะไรฮะครับ คือผมคิดอยู่อย่างหนึ่งคือผมเคยเลี้ยงวัวผอมนะคือคิดอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราให้เขากินแบบเต็มที่แบบ ครับให้กินเต็มที่แล้วให้แบบ นอนนะฮะมีมุ้งมีอะไรฮะกางไม่ให้ยุงแบบไม่ให้แบบแมลงมาตอมมากวนอะไรเงี้ยครับ ครับผมว่าถ้าเกิดเขากินดีอยู่ดีมันก็จะอ้วนอยู่นะฮะครับ เห็นลูกมาริโอหลายๆตัวคือเขาก็เลี้ยงดีนะฮะมันก็อ้วนครับ บางคนก็ คือมีของสวยก็ดีก็จริงครับบางทีเขาไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลอะไรเงี้ยครับของสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีชีวิตเนี่ยฮะมันก็ นะมันอยู่ที่การเลี้ยงดูได้วยแหละฮะครับ มานี่มา อะไรมานี่มาเร็ว มานี่ เร็ว มาเข้ากล้องหน่อยโหนานๆจะไลฟ์เนี่ยมานี่เร็ว มา มานี่ลูกมามาใกล้ๆมานี่มานี่เออมานี่มานี่ นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่เออนี่ ครับ นี่ ครับหัวหูประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมนะครับผมครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ แบบ จะแบ่งไหมอะไรฮะก็แบ่งฮะถ้าสำหรับคนที่สนใจก็แบ่งเลี้ยงฮะครับผมแบ่งได้ครับสำหรับ ใครที่สนใจก็ ทักแชทได้ครับผมครับ นะฮะ ราคาก็ตามความเหมาะสมนั่นแหละฮะครับผม ไม่ได้ขายแพงขายอะไรอย่างที่เขาขายกันแล้วฮะครับ แบ่งได้แบ่งได้ครับสำหรับใครที่สนใจฮะครับผมทักแชทได้เลยครับ เขาเรียกว่าอะไรสมบัติผัดกันชมนะครับพี่นะครับที่ก็แบ่งกันไปครับสำหรับใครที่ชอบที่แบบ สนใจในสายหูเนี่ยฮะครับ น่าจะอิ่มแล้วล่ะครับ เดี๋ยวในรางนี้ก็เช้ามาก็หมดแล้วฮะครับ ผมก็ ไปหาไปเกี่ยวฮะดีมันแถวนี้มันมีอยู่ฮะมันมีหญ้ามีอะไรอยู่ครับ ครับพอได้เกี่ยวพอได้หาอยู่ฮะเลี้ยงตัวเดียว ไม่ยาก ครับ เนี่ยฮะ เป็นวัวที่สีดีฮะสีใช้ได้ครับครับมันไม่มีด่างมีลายไม่มีลายอะไรเลยครับ ครับ เดี๋ยวผมขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะครับขอให้ทุกคนเลี้ยงวัวอย่างมีความสุขนะครับผม ขอให้ทุกคนเลี้ยงอย่างมีความสุขครับผมจงมีความสุขกับสิ่งที่เรารักครับ อย่าไปคิดมากฮะถ้ารักแล้วคืออย่าไปคิดมากฮะเลี้ยงครับเลี้ยงด้วยใจรักฮะเดี๋ยวเขาก็ ให้คุณเราเองครับ มาลูกมามานี่เรามานี่มาละมานี่ เถอะมาลูกมาเถอะมา จะอย่างนี้แหละ จะเอาอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวผมลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะไลฟ์สดไลฟ์สดแบบให้ดูกันสดๆเลยฮะครับบางทีการถ่ายรูปเนี่ยฮะบางที นะฮะ มันไม่ได้เห็นแบบนี้ฮะครับ มันก็เห็นแค่ตัวบางทีเราก็ถ่ายรูปมันมุมมองมันไม่ได้ครับ ครับผม เดี๋ยวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับผมแค่นี้ก่อนนะฮะลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ